สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ เมื่อมีชาวต่างชาติคนหนึ่งสงสัยแล้วตั้งคำถามว่า ทำไมประเทศไทยจึงเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวมากกว่าเมื่อเทียบกับมาเลเซีย เรามาลองฟังคอมเมนต์ของแต่ละคนกันดูนะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ หนึ่ง ประเทศไทยยังมีอะไรให้ทำมากมาย มีสิ่งสนุกสนุกทุกประเภทให้นักท่องเที่ยวทำทั้งอาหาร สวนสนุก บริการนวด ช้อปปิ้ง วัฒนธรรม วัดวาอาราม มีสวนสนุกหลายประเภท ประวัติศาสตร์ สัตว์เลี้ยง สัตว์ และอื่นๆ มาเลเซียนั้นล้าหลังมากในองค์ประกอบของความสนุก สอง อาหารในเมืองไทยนั้นดี แต่ก็เป็นรสนิยมส่วนตัว สาม คนไทยรักสนุก เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม สนุก มันเสมอ ชาวมาเลเซียมีทัศนคติที่จริงจังมาก สี่ ประเทศไทยเป็นที่จดจำสำหรับผู้มาเยือน มาเลเซียอาจจะไม่ประทับใจ ห้า ประเทศไทยมีวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจและแปลกใหม่ ซึ่งเป็นที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยว ชาวมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม มีพวกหัวรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หก ประเทศไทยมีประชากรฝรั่งจำนวนมากพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเพื่อรองรับชาวตะวันตกโดยเฉพาะ ไม่เป็นเช่นนั้นในมาเลเซีย เจ็ด อุตสาหกรรมทางเพศ แปด สาวประเภทสอง เก้า การช้อปปิ้งที่ยอดเยี่ยมในกรุงเทพ แต่ก็ไม่เลวนักในกัวลาลัมเปอร์ คอมเมนต์ต่อมา สำหรับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกส่วนใหญ่ ประเทศไทยได้รวบรวมจุดหมายปลายทางที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต้องการปลดปล่อยความอัดอั้นในตัวเองเมื่ออยู่นอกประเทศบ้านเกิด ห่างไกลจากครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับสิ่งนั้น ในทางกลับกัน มาเลเซียเป็นมุสลิมส่วนใหญ่ แม้ว่ากัวลาลัมเปอร์จะมีสถานบันเทิงยามค่ำคืนระดับโลก แต่ก็มีการควบคุมมากกว่าในกรุงเทพ การบุกค้นยาเสพติดเป็นเหตุการณ์ปกติ สถานประกอบการสามารถดำเนินการได้เฉพาะในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้นเครื่องดื่มมีราคาแพงเนื่องจากภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูง ไม่มีคลับเปลื้องผ้า ไม่มีเปลือยบนเวที โสเภณีก็ยังมีอยู่ แต่ปกปิดมากกว่า หมู่เกาะของมาเลเซีย เช่น เกาะลังกาวี เกาะเปอร์เฮนเทีย และเกาะติโอมัน อาจมีชายหาดที่สวยงามมาก แต่ไม่มีชายหาดที่ให้บริการค็อกเทลราคาถูกในถัง เกาะเหล่านี้ส่วนใหญ่เน้นที่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มาเลเซียมีห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่บางแห่ง แต่นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกไม่บิน สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไปห้างสรรพสินค้า หลายคนชอบตลาดริมถนนขนาดใหญ่ และกรุงเทพมีของเหล่านี้มากกว่ากัวลาลัมเปอร์อย่างแน่นอน ตลาดริมถนนเหล่านี้ซึ่งมีแมลงทอด บาร์บีคิว บะหมี่ร้อนๆ เนื้อสัตว์ที่แปลกใหม่ และร้านนวด เป็นที่รวบรวมความน่าสนใจของเอเชียที่แปลกใหม่ ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมได้ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยถูกกว่า อาหารที่ดีกว่า ผู้คนที่เป็นมิตร เกาะและชายหาดที่ดีกว่า ผู้หญิงที่ดูดี สนามกอล์ฟที่ดีกว่า วัฒนธรรมที่น่าสนใจ สนุกมาก ประเทศไทยน่าจะดีกว่าทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมา เนื่องจากทั้งสองประเทศค่อนข้างคล้ายกันในแง่ของสภาพอากาศ พืชพันธุ์ ชายฝั่ง และลักษณะทางภูมิศาสตร์อื่นๆ ฉันจะพยายามเลือกความแตกต่าง บรรยากาศ ประเทศไทย เป็นที่ที่ผ่อนคลายและสนุกสนานอย่างน่าอัศจรรย์ คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย และทุกอย่าง ด้วยข้อจำกัดบางอย่าง ดูเหมือนจะทำได้ มีสถานบันเทิงและสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย บรรยากาศที่ดี น่ารื่นรมย์และเป็นกันเองนี้ อธิบายประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ พูดตามตรง มาเลเซียแทบไม่มีสถานบันเทิงยามค่ำคืน ศาสนา ฉันรู้ว่าพุทธศาสนามีเกณฑ์และการควบคุม และประเทศไทยอาจจะอนุรักษ์นิยมมากกว่าที่เราคิด แต่เห็นได้ชัดว่าเนื่องจากศาสนาอิสลาม มาเลเซียจึงมีวัฒนธรรมที่เข้มงวดกว่ามาก บรรยากาศก็เคร่งขรึมมาก นักท่องเที่ยวไม่ต้องการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่มากเกินไปเมื่อเดินทาง เช่น การจำกัดแอลกอฮอล์ หรือการแต่งกายเมื่ออากาศร้อนอบอ้าว อาหาร ฉันรู้ว่ามาเลเซียมีการทำอาหารที่หลากหลาย แต่เนื่องจากนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกไม่ธรรมดา อาหารยังคงเป็นแบบดั้งเดิมและบางครั้งก็ไม่น่าดึงดูดใจ ฉันรู้ว่าประเทศไทยได้นำเสนออาหารเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยว วัฒนธรรม ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะอย่างแท้จริง และถึงแม้จะได้รับอิทธิพลจากชาติอื่นๆ เช่น อินเดียและจีน แต่ไทยก็พัฒนาประเพณีของตัวเอง ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาเลเซียดูเหมือนแหล่งรวมของคนจีน อินเดีย และมาเลที่แทบไม่เคยหลอมรวมกันเป็นวัฒนธรรมเดียวจริงๆได้ ประเทศไทยมีวัดและพระราชวังหลายร้อยแห่ง สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของมาเลเซียส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยพ่อค้าต่างชาติและผู้ปกครองอาณานิคม ฉันรู้ว่าฉันพูดรุนแรงไปหน่อยสำหรับมาเลเซีย เป็นประเทศที่น่ารักด้วย พูดตรงๆนะว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ได้ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นมิตรมาก เนื่องจากคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ คนไทยใจดีกับชาติอื่นอย่างจริงใจ เพราะเคยชินกับการเจอคนต่างชาติและมีความคิดเสรีนิยม เปิดกว้างเหมือนชาวตะวันตก ศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของมาเลคือมุสลิม ดังนั้นจึงสร้างความแตกต่างอย่างมากในการรับรู้ของผู้คน นักท่องเที่ยวในตะวันออกกลางส่วนใหญ่ชอบมาเลเซียมากกว่าประเทศไทย ดังนั้นคุณสามารถเห็นนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางจำนวนมากในกัวลาลัมเปอร์ แต่ในขณะเดียวกันในประเทศไทย ก่อนโควิด คุณจะเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลก คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยมีคนไทยที่มีบุคลิกของคนในชาติเหมาะสมกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่หลากหลาย การท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของเศรษฐกิจไทยมาหลายทศวรรษ ประเทศไทยมีชื่อเสียงในด้านอาหารที่ยอดเยี่ยม และฉันสามารถยืนยันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ว่ามาเลเซียขาด แต่การแข่งขันในประเทศใกล้เคียงนั้นดีกว่า คอมเมนต์ต่อมา นักท่องเที่ยวมักจะเป็นคนที่มีเงินและมองหาสิ่งแปลกใหม่ แตกต่างและมีอิสระที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นข้อห้ามในประเทศบ้านเกิดของตน ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ผู้คนพูดจาไพเราะ พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ตราบใดที่พวกเขามีเงินซื้อประสบการณ์และความบันเทิงทุกประเภท มันเป็นดินแดนสำหรับประสบการณ์ใหม่ ในทางกลับกัน มาเลเซียอยู่ใกล้ประเทศไทยมาก ไม่จำเป็นต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา หนึ่ง ที่พักถูกกว่าและดีกว่ามากสำหรับราคา อาหารและการเดินทางก็ดีด้วย สอง คนไทยคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวมากกว่า ดังนั้นจึงทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น สาม ชายหาดจะดีกว่า สี่ นักท่องเที่ยวผู้หญิงจะไม่ถูกคุกคามหากแต่งกายเหมือนอยู่บ้าน ผู้ชายไทยเคารพผู้หญิงตะวันตกมากกว่า โดยทั่วไปแล้วผู้ชายมาเลใจดี แต่ถ้าผู้หญิงโชว์ไหล่ ขา หรือมีความแตกแยกมากเกินไป ความคิดของพวกเขาก็จะเปลี่ยนไป คอมเมนต์ต่อมา ในความเห็นของฉัน มาเลเซียดูไม่ปลอดภัยมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย แน่นอนว่าประเทศไทยมีความชั่วร้ายหลายอย่างในตัวเอง แต่มีรายงานกรณีลักพาตัวเพียงไม่กี่กรณีเมื่อเทียบกับมาเลเซีย ฉันได้ยินเรื่องราวจากชาวมาเลเซียว่าพวกเขาได้เห็นการลักพาตัวและขโมยมากเกินไปจนนับไม่ถ้วน ในแง่ของสถานที่ท่องเที่ยว ฉันรู้สึกเสมอว่าประเทศไทยมีอะไรให้มากกว่านี้ กรุงเทพของประเทศไทยมีชีวิตชีวาในแง่ของร้านกาแฟ โรงแรม และสถานบันเทิงยามค่ำคืน เมื่อเทียบกับกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของฉัน เนื่องจากเป็นคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ต่างแดน คอมเมนต์ต่อมา โดยทั่วไปแล้วประเทศไทยมีราคาถูกกว่ามาเลเซียค่อนข้างมาก มาเลเซียมีชายหาดน้อยกว่ามาก ประเทศไทยมีความหลากหลายมากด้วยชายหาดทางตอนใต้และตอนกลาง มีภูเขาและป่าไม้ทางตอนเหนือและทางตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือของประเทศไทยเป็นสวรรค์ของนักขี่มอเตอร์ไซค์ มีถนนบนภูเขาคดเคี้ยว แม้แต่นักปั่นจักรยานชาวมาเลเซียก็มาที่นี่เพื่อปั่นจักรยาน และแง่มุมของการดื่มเหล้าราคาถูก ปาร์ตี้สุดเหวี่ยง นี่เป็นปัจจัยที่ควรกล่าวถึงอย่างแน่นอน มาเลเซียมีชาวมุสลิมส่วนใหญ่ที่มีนโยบายดื่มสุราที่เข้มงวด และปัจจัยอื่นๆ ที่อาจผลักดันให้นักท่องเที่ยวเข้าหาประเทศไทยมากกว่ามาเลเซีย ประเทศไทยเป็นประเทศโปรดของฉันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ฉันก็ชอบมาเลเซียเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา โดยพื้นฐานแล้วสาเหตุหลักมาจากความจริงที่ว่าประเทศไทยเริ่มส่งเสริมตัวเองในฐานะจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวแก่ประเทศตะวันตกที่เร็วกว่ามาเลเซียมาก แล้วพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตาม มีใครไม่รู้จักอาหารไทยและนวดแผนไทยบ้าง สิ่งเหล่านี้กลายเป็นทูตวัฒนธรรมของประเทศไทย ประเทศของพวกเขาอยู่ในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว ในขณะที่มาเลเซียไม่มีอะไรจะส่งเสริม มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบมาเลเซียและมีเพื่อนไม่กี่คนที่นั่น และฉันเห็นเหตุผลหลายประการสำหรับสิ่งนี้ หนึ่ง มันอยู่ไกลจากประเทศในยุโรปส่วนใหญ่ สอง แพงมาก สาม เป็นเสรีนิยมน้อยกว่า สี่ ผู้คนไม่ค่อยต้อนรับนักท่องเที่ยวเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยและฟิลิปปินส์ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของคนต่างชาติเกี่ยวกับคำถามที่ว่าทำไมประเทศไทยจึงเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวมากกว่าเมื่อเทียบกับมาเลเซีย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ